Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์หลักหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตรงสเปคใครบ้างนะฮะ ใครมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูอยู่นะครับ แล้วก็มองหา Yaris เป็นโฉมนี้แล้วก็นะฮะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลย ราคาค่าตัวไม่ถึง สี่แสน นะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับชุดแต่งได้หกสิบแปด รอบคันนะครับ ตรงสเปคใครบ้างนะฮะ มาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Yaris นะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับ กับราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย รายได้ หมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะครับ สามารถมาฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น โลมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับ ก็คันนี้ยังปรับสภาพเสร็จไม่เรียบร้อยนะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็อาจจะมีรอบนอกบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่เหลือเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องขัดสีใหม่นะฮะ ตำหนิรอบคันเนี่ยต้องบอกว่าตำหนิหนักๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะครับ มีแค่ความสวยความงามรอบนอกเท่านั้นนะครับ คันนี้รายได้ หมื่นสี่พัน สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะฮะ ใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ หรือใครที่ไม่อยากได้สีขาว สีอื่นผมก็มีนะฮะ สีดำ สีเทาดำนะครับ สี ฟ้า อ่ะ มีเหมือนกันนะฮะ สีเขียวก็มีด้วยตอนนี้สีแปลกๆมีหมดเลยสำหรับ Yaris นะครับ ใครสนใจเป็นตัวไหนสีไหนเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้นิดนึงนะ ด้านหน้าเนี่ยเขามาเป็นไฟหน้าแบบเอ่อ Full แอล อี ดี เลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงมาเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะ แต่ว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งได้หกสิบแปด รอบคัน สวยงามลงตัวมากๆนะครับ เอ่อ หูกระจกมองข้างมาเป็นสีดำแบบ piano black นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ย มาเป็น two-tone ปัดหน้าเงามาแม็กขอบสิบห้านะครับ ดิสเบรกคู่หน้าส่วนระบบเบรกด้านหลังจะมาเป็นดรัมเบรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว เอ่อ โช้คอัพด้านในนิดหนึ่ง เดิมๆนะครับนี่ รอย mark คิว ซี โรงงานยังอยู่อยู่เลยนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อต่างๆนะครับ สวยเดิมคันนี้นะครับ รับประกันให้นะตัวโครงสร้างนะครับ ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีนะครับ ตัวกระจกเนี่ย part เดิมนะครับ รอบคันนี่ มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ แผงประตูก็จะมาคุมโทนเลยเป็นสีดำนะครับ สอดคล้องกับตัวดีไซน์ด้านในที่มาเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับ ภายในสวยเดิมเอี่ยมเลย แผงประตูไม่มีตำหนินะครับ ปีแต่ขาดไม่มีเลยนะฮะ ตัวพักแขนพักศอกตัวนี้จะบุนุ่มหุ้มหนังมา มีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตรงมือจับมือเปิดตรงนี้จะมาเป็นสีดำ piano black นะครับ ในส่วนของซอกด้านในตรงนี้ฝั่งเสา A หัวน็อต ไม่มีรอยขยับเลยนะฮะ ตัวนี้ บันไดทางขึ้นลง นี่สวยเดิมใหม่กริปนะครับแผ่นเพจนะรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับก็ตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะเดือนมกรานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลอนประตูเดิมนะครับหัวน็อตประตูด้านหลังไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดนะครับมีตรวจสภาพรถให้นะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลตรวจเนี่ยอของแต่ละคันนะผมสามารถส่งให้ลูกค้าดูก่อนได้ด้วยนะครับจะมีใบ cer ออกให้นะบริษัทนอกมาตรวจรถให้นะครับเป็นบริษัทจากเยอรมันเลยตรวจสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับตรงนี้ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านหลังบ้างนะครับแผงประตูด้านหลังก็จะเหมือนกับด้านหน้าต่างกันตรงที่ตัวพักแขนพักศอกตรงนี้จะไม่ใช่บุนุ่มหุ้มหนังมานะครับจะเป็นแบบ hard วัสดุ แข็งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูซอกฝั่งเสา B นิดนึงตรงนี้นะครับด้านในด้านหลังตรงนี้ ซอกเดิมนะครับแล้วก็ตัวกรอนประตูด้านหลัง เดิมๆนะครับเบาะ เบาะพับได้นะครับจะพับแบบหกสิบ สี่สิบนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับอ่ามาดูในส่วนของล้อแม็กนิดนึงนะครับอ่าล้อแม็กมาเป็นขอบสิบห้าทั้งสี่เส้น นะครับทั้งสี่ล้อ แต่อย่างที่ผมแจ้งเนาะว่าล้อหน้าเขาจะมาเป็นดิสเบรกส่วนล้อหลังเนี่ยจะได้มาเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับเดี๋ยวถัดมาเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Bar นะครับจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นั่นแหละนะครับจะเป็นเส้นตรงๆยาวๆแบบนี้แล้วก็ตัว หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะให้ตัวหน้าจอ touch screen มาแล้วแล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยเดิมโรงงานด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งตัว ได หกสิบแปด ก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเป็น diffuser หลังมาแบบนี้นะครับขาวตัดดำตัดแดงก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายสักนิดหนึ่งนะครับช่องเก็บสัมภาระตรงนี้ ก็ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้นะครับจะเป็นแบบ สี่สิบ หกสิบพอเวลาเราปรับพับเราก็กดด้านข้างตรงนี้นะฮะกดลงไปเลยปึ๊บแล้วก็พับเบาะได้แบบนี้นะครับการพับเบาะเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟลตแบบเรียบนะฮะก็จะมีตัวเนินเบาะตรงนี้นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่อาจจะมีเนินเบาะตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ปรับพับได้ทั้งหมดนะครับก็สามารถเพิ่มพื้นที่หรือว่าเพิ่มสเปซในการเก็บของเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะจะขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนจักรยานขนถุงก๊อฟอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายสักนิดหนึ่งนะครับไฟท้ายเนี่ยมาเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับไทยโคอิโตะไฟท้ายไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับรางน้ำตรงนี้เดิมไม่เคยทำสี นะฮะท้ายเดิมๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีนะครับนี่ไฟท้ายได้ part เดิมทั้งสองข้างด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับรอย spot ต่างๆรอยเชื่อมนะครับด้านในตรงนี้สวยเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนี้ด้วย จะเป็นชุดปะฉุกเฉินนะสำหรับตัว Yaris นะครับแล้วก็นี่รอยแต้มต่างๆรอยทางมะพร้าว สวยอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านท้ายเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังสักนิดนึงนะครับด้านในว่าสวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนนะครับภายในผมแจ้งไปแล้วเนาะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ อึ๊บ อ่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็มาเป็นเบาะหนังนะครับหัวหมอนสามใบสามารถถอดได้ นะครับแล้วก็อ๋อไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยไม่ได้ปริแตกขาดนะครับรองรับการติดตั้งคาร์ซีทที่เป็นตัว ไอโซฟิก ด้วยตรงนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งสองข้างเลยด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแต่ว่าตัวพักแขนพักศอกผู้โดยสารตอนหลังยังไม่ได้มีมาให้นะครับฟังก์ชันต่างๆสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่ตัวช่องเก็บเอกสารหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับเพดานด้านบนเป็นสีดำนะครับไม่ได้มีรอยจดรอยเจิมเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันดีกว่านะฮะ กันศาสตร์มีติดตั้งมาครบรอบคันเลยนะครับให้มาสี่ชิ้นเดี๋ยวผมพาดูซอกฝั่งเสาบีคนขับนิดนึงดีกว่าตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับตัวเอ่อหัวล็อกประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดแล้วก็กรอนประตูเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางตรงนี้อยู่ครบเลย นี่นะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะก็จะเหมือนกับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับวัสดุตัวพักแขนพักศอกจะเป็นแบบบุนุ่มหุ้มหนังมานะครับตัวกระจกเนี่ยจะได้มาเป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับนะครับปรับพับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าปรับเลนก็เป็นไฟฟ้านะครับประมาณนี้เนาะอ่ามาดูส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับกุญแจจะมาเป็นรีโมทแบบเสียบนะครับยังไม่ใช่ตัว smart keyless นะฮะแล้วก็ shortcut ด้านล่างตรงนี้จะมี traction control นะครับกับเอ่อ A off มาให้เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู อึ๊บมา ชึ่งเดียวติดนะฮะเครื่องยนต์นิ่ม smooth เลยนะฮะดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะมาเป็นสีน้ำเงินตัดด้วยแสงสีฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยมาเป็นแบบสามก้านนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้นะครับในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบอัตโนมัตินะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าที่ปัดน้ำฝนยังไม่ใช่ออโต้นะครับ มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับระบบสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานแล้วก็ ระบบแอร์มาเป็นแบบออโต้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อมือถือได้ในการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับนี่จะมีตัว Smart Device Link ด้วยนะครับแล้วก็ต่อบลูทูธได้ต่อมือถือได้แล้วก็ฟังวิทยุได้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะถัดมาด้านล่างบ้างนะครับตัวเกียร์เนี่ยมาเป็นเกียร์อัตโนมัติฐานเกียร์จะมาเป็นสีดำ piano black นะครับแล้วก็เบรกมือแบบก้านยกตัวนี้ก็จะมี power outlet มาให้ หนึ่งพอร์ต นี่ ปึ๊บสามารถเสียบชาร์จแบตได้ตรงนี้เขาเสียบมาให้เป็น ยู เอส บี สองพอร์ต นะครับ อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกด้านในก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับขอย้ำอีกรอบนึงคันนี้ Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตนะครับราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน มาฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลแล้วตอนนี้นะฮะตอนรถเข้ามาตอนแรกอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่ากว่านะครับตอนนี้ก็มาที่ แปดหมื่นแปดพัน โลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะใครที่มาซื้อกับผมนะครับผมมีตัวเขาเรียกว่าประกันเครื่องเกียร์นะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าให้ด้วยหนึ่งปีนะครับตรงนี้สามารถไปเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับดูแลในเรื่องของตัวระบบเครื่องเกียร์นะฮะรวมไปถึงระบบไฟฟ้าช่วงล่างนะครับทั้งหมดสองร้อยกว่ารายการนะฮะตรงนี้ก็สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับใครที่มีความกังวลใจเนาะซื้อรถมือสองนะครับไม่อยากจะต้องไปเสี่ยงมาซื้อกับผมได้เลยนะมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับซ่อมศูนย์โตโยต้าด้วยได้มาตรฐานแน่นอนนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะอ่ะ เครื่องยนต์นะครับ สวยเนียนกริปแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างสักนิดนึงดีกว่าเนาะตัวฝากระโปรงหน้านะครับเป็นฝาแท้ฝาเดิมนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนด้านหน้ายังสภาพค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ ซอกด้านในนะครับซอกด้านใน เบ้าโช้คนะครับแล้วก็แก้มต่างๆรวมไปถึงตัวคานหน้าด้านขวานะครับไฟหน้าก็ยังคงเป็น part เดิมอยู่จากโรงงานไทยโคอิโตะนะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายบ้างนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะฮะแล้วก็เบ้าโช้ค ซอกด้านในนะครับตัวหัวน็อตแก้มด้านข้าง รวมไปถึงตัวคานหน้าด้านซ้าย สวยเดิมนะครับไฟหน้า part เดิมแบบนี้ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเดินเงียบ smooth เลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนอ่ะประมาณนี้นะฮะใครที่มองหาตัว Yaris โฉมนี้อยู่นะครับ หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตราคาค่าตัวเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปก็สามารถมาฟรีดาวน์ได้แล้วนะครับใครที่สนใจหรืออยากจะปรึกษาเบอร์ด้านล่างติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ